I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @MeloTopUp อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV ID โหดตัวเยอะ skin แน่น นี่เลยครับเพจ King RoV Store เพจรับซื้อขาย ID เกมออนไลน์ราคาถูกเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ช่องเรารับประกันได้เลย มี ID เกม RoV ให้เลือกมากมาย ราคาถูกเริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ลอเรียลกันนะครับทุกคน แต่ลอเรียลในเกมนี้ผมจะมาสอนเล่นลอเรียลแบบ solo rank นะครับผมว่ามันควรจะเล่นยังไงใน patch ล่าสุดปัจจุบันนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผม ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้ที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำไปทางการเล่นลอเรียล mid lane ใน patch ล่าสุดนี้นะครับ แล้วก็จะมาแบบ solo rank ด้วยนะครับผม ก็จะมาลอง solo rank ใน patch ล่าสุดนะครับ ก็ไม่ลองหรอกผมก็โซโล่บ่อยนะครับ การ solo rank เนี่ยผมมีเทคนิคบอกอย่างหนึ่งนะครับผมเราต้องเล่นเห็นกับตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะไปไว้ใจอีก 4 คนเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมว่า ฝั่งเดียวกันเนี่ยน่ากลัวกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ <laughs> คือบางทีก็เล่นกันมั่วซั่วนะครับผม แต่เราก็ต้องดูนะครับว่าคนไหนเนี่ยเล่นดี คนไหนเล่นไม่ดีเราก็เช็คนะครับ อย่างเงี้ยโอเมนเล่นเป็นเลยนะครับ ไปเคลียร์ creep ก่อนโอเมนก็จะเวล2ก่อนนะครับ เราก็ดูจาก minimap แล้วเราก็ลงมาเพราะว่าเออร์เล่มันเล่นสูงนะครับ มันเล่นลึกนะครับผม flicker ไปแล้วนะ โอเมนตามไปเกี่ยวได้นะครับ skill 2ผมจะมานะครับผม ได้โอเค first blood เป็นของเรานะครับ นี่ ง่ายๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมคือเราพยายามโฟกัสไปที่ offlane ก่อนก็ได้นะครับเวลาที่เราเล่น mage เพราะว่า offlane เนี่ยมันทำง่ายนะครับ พวก offlane เนี่ยสัญชาตญาณของมันเนี่ยมันจะบวกกันอยู่แล้วนะครับผมคือมันจะมาแลกกันอะคือมันจะมาแบบวัดเชิงกันอะประมาณนั้นนะครับ ยิ่งเป็นฟอร์เรนเนี่ยยิ่งโดนคือฟอร์เรนอ่ะมันเป็นตัวเก่งเลนถูกปะ คือมันก็จะแบบจะห้าวในเลนเยอะนะครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นฟอร์เรนเนี่ยผมแนะนำนะไป stomp ฟอร์เรนไปลุมฟอร์เรนก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวมันเนี่ยห้าวอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งเราเล่นเป็น mage อย่างเช่นอะแรด ลิเลน่าอิกกี้โรลิออนลอเรียลนี่คือทำได้หมดเลยนะครับผมสามารถลงไป gank offlane ได้หมดเลยเนาะ ผมโดดเคลียร์ creep นะครับผม อุ้ยยุ่งละเวเลสมาว่ะทุกคนโอ้โหผมประมาทว่ะผมตายแน่โอ้โหเวเลสโคตรแรงเลยนะ โอ้โหเขาจบมังกรเล็กลงมาแล้วเขารีบลงมาเลยว่ะทุกคนผมพลาดว่ะช็อตนี้ผม ไม่ได้ดู map ดีๆ ขวามือมีลิกเตอร์นะครับผมโอเค เพื่อนเราเสีย ulti ไปแล้วนะถ้าอย่างนี้คือมังกรใหญ่เล่นยากนะครับโดนด้วยนะครับผม ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ อย่าเหมือนว่าเขาจะเวทป่าแล้วด้วยนะเนี่ยโอ้โหลิกเตอร์มันเอาเยอะด้วยว่ะ ผมต้องไล่ว่ะ ulti ไป ตายไหมโอ้โหเขา flicker ว่ะทุกคน เฮียต้องยอมนะต้องปล่อยเขา flick ไปนะครับผมเราก็ตัดเลือดเวเลสให้ได้มากที่สุดเมื่อกี้นี้ที่เรากล้าเล่นเยอะเนี่ยเพราะว่าเราเห็นแล้วใช่ปะว่าเวเลสมันออก skill มาหมดแล้วนะครับแล้วมันทำเลือดเราได้แค่นั้นเราก็เลยกล้าเล่นกลับไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมพยายามมอง skill ฝั่งตรงข้ามจำ skill ฝั่งตรงข้ามว่าเขาใช้อะไรไปแล้วบ้างนะครับเพราะว่าการที่เรากดคนเดียวเนี่ยไม่มีใครมาช่วยเราจำนะครับอย่างที่ผมจำ skill ulti ของ Wonder Woman เพื่อนเรานะครับว่าเพื่อนเราไม่มี ulti ก็ไม่น่าจะเล่นได้แล้วนะครับก็เล่นไม่ได้จริงๆแล้วที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้ที่เวเลสเขาเล่นเยอะมาเนี่ยผมก็เลยกล้าเล่นเยอะกลับนะครับเพราะว่าเวเลสมันใส่มาหมดทุก skill แล้วเนาะประมาณนั้นนะครับผม ก็พยายามจำ skill ด้วยนะครับเวลาเล่น โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์กลางเหมือนเดิมนะครับก็อย่าพยายามไปเดินเยอะนะครับถ้าเกิดเล่นลอเรียวนะก็พยายามกลับมาเคลียร์ creep ในเลนด้วยแต่โห flicker ว่ะทุกคน ถือว่าเราได้ flick ของทอนมานะครับแต่โอเมนจับสวยนะครับก็ เราเสียป่านะครับผมเราก็ได้ mage คืนมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมก็ไม่ได้แย่อะไรก็แลกกันไปคนละตัวนะครับ แล้วตำแหน่งป่ากับตำแหน่ง mage มันก็พอๆกันนะครับความสำคัญนะ โอเมนทำไมเดินเอาหน้าถ่ายกำแพงเอาลูกเป็นไรอะ <laughs> ผมก็ติ๊กบอกเพื่อนนะครับเนี่ยการที่ติ๊กบอกเพื่อนก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับว่าเราไม่มี skill นะเราไม่พร้อมนะเพื่อนก็จะได้รู้นะครับว่าเราไม่พร้อมนะครับผม ทีมผมก็ค่อนข้างเดินกันดีนะวันเดอร์ก็ไม่แช่เลยนะครับวันเดอร์ก็พยายามเดินช่วยป่านะครับผมอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะ roam ที่แบบพยายามเดินช่วยทีมอ่ะ ผมเล่นนะครับผม โอ้โหวันเดอร์ดึงได้ด้วยโคตรสวยแล้วกดปิดป้อมด้วย วันเดอร์ต้องรอดเพื่อน ต้องรอดโอ้โห อย่างสวยนะ play นี้แล้วผมเล่นเยอะด้วยนะเมื่อกี้นี้ผมเล่นจนสุดนะครับจนตัวผมไล่ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาก็ใช้ skill ไปหมดแล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนมีตัวแข็งนะ โดดหลบ ได้ไหมได้ครับผมโอเคสวยอยู่เดี๋ยวเราต้องกลับก่อนนะครับ เคลียร์ wave กลางนะครับผม เฮ้ยอะไรอ่ะผมไล่นะผมเล่นสุดนะ ผมเล่นแบบ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับเล่นอยู่ในวงแล้วนะ ก็ถ้าเราอยู่ในวงเนี่ยเขาก็จะไม่สู้เราถูกปะคือแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือผมโคตรได้เปรียบนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวตีใกล้ถึง4ตัวเลยนะมันค่อนข้างที่จะเข้าทางล้อเลี้ยวมากๆเลยนะครับผมขู่และต่อยเป็นพันเลยว่ะทุกคน เฮ้ยวันเดอร์ดึงได้แต่มันเป็นลิกเตอร์ไงลิกเตอร์มันมี skill 2อ่ะค่อนข้างน่ารำคาญนะ เดี๋ยวเรา อาจจะรับ wave ล่างไปเลยนะครับแล้วไม่รู้คีร่าจะรับ wave กลางหรือเปล่านะแต่ถ้าคีร่าไม่รับ wave กลางเนี่ยผมก็จะไปนะครับเพราะว่าอีก5วิ4วิ3วิเนี่ยฮายาเตะจะเกิดนะครับเดี๋ยวฮายาเตะน่าจะต้องวิ่งลงล่างนะครับผม ผมคิดว่าเราไม่น่าจะเดินไปข้างบนไหวแล้วนะครับเพราะว่าแรดเดินบนด้วยเนาะข้างบนอาจจะเยอะด้วยนะครับ ก็เดินล่างนะครับเคลียร์มังกรแต่เหมือนว่าคีร่าจะไม่เอานะครับคีร่าจะเอาคนนะครับผม ก็ได้เอาคนก็ได้เพื่อนแต่จังหวะเมื่อกี้นี้เอามังกรผมว่ามันก็ดีนะไม่มีคนแย่งด้วย น่าจะ burst ได้เร็วด้วยนะถ้าอย่างนี้คือเขาเดินมาพร้อมหมดแล้วเห็นป่ะเวเลสอยู่บนด้วยอย่างที่ผมคิดไว้เลยนะว่า เขาน่าจะอยู่บนนะครับผม เพราะว่า ไอ้มังกรเล็กเกิดอ่ะเขาฟาร์มจากบูอ่ะขึ้นไปจบมังกรเล็กอ่ะแล้วมังกรเล็กมันเกิดอ่ะมันคิดว่าเขาน่าจะไปจบบนอีกรอบหนึ่งอ่ะประมาณนั้นนะครับแต่วันนี้เราก็เล่นไปเราเล่นเนี่ยเราไม่ต้องเอาตายนะครับเนี่ยคือสังเกตป่ะที่ผมใส่เสร็จแล้วผมเปิด ulti เลยอ่ะ เพราะว่าผมอยากต่อเลือดเขาให้ได้มากที่สุดนะครับผม เนี่ยแรดก็จะเลือดครึ่งหลอด ส่วนผมเนี่ยเลือดเต็มหลอดนะครับ เวลาแรดมันเข้า fight เนี่ยเลือดมันก็จะไม่เต็มนะมันก็จะเสียเปรียบเรานะครับ fight ฝั่งตรงข้ามนะครับผม แรดกับลิกเตอร์นี่มันก็ค่อนข้างดักคุ้มกันดีนะครับเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าเดินไหนเยอะเลยนะก็ลองเสี่ยงๆดูนะครับเพราะว่าเห็นลิกเตอร์โผล่ล่างนะ แรดไม่น่าจะเอาผมตายนะครับผม โหโอเมนเราโดนว่ะ มีคนเดินขึ้นบนแล้วนะผมคิดว่าป้อมบนน่าจะไม่โดนนะครับ แต่ฮายาเตะไม่มาอยู่ตรงนี้อะเพื่อน กลับเลนทันปะเนี่ย เพื่อนเอามังกรไปแล้วนะ โหพุ่มโคตรน่ากลัวเลยทุกคนเวเลสด้วยนะ ลิกเตอร์ด้วยโอเคลิกเตอร์โผล่ล่างนะครับผม ก็เดินได้อยู่ เดินอ้อมหมดทุกคนจริงแม่น้ำนี่น่าจะเจ็บตัวผมพูดเลย ลิกเตอร์แรดอยู่แถวนั้นอะแม่น้ำอะ ไม่ก็สักพุ่มอะ ผมก็จะโดดข้ามพุ่มนี้ไปเลยนะพุ่มนั้นนี่น่าจะโดนงูฉกอะ <laughs> ถ้าเกิดเดินผ่านนี่โดนงูฉกแน่ งูเห่าหางกระดิ่งด้วย <laughs> ระวังหน่อย โอเคก็เคลียร์กลางไปนะครับผม กำลังไปเนี่ยผมก็ต้องเดินอ้อมเหมือนเดิมเพราะตอนแรกอะผมไม่เห็นเวเลสโผล่บนไงผมก็เลยต้องอ้อมอีกนะครับเนี่ยมันก็จะเดินเติมชาร์จนิดนึงอะถ้าแบบมันไม่มีคนเปิดพุ่มให้อะ เดี๋ยวผมโดนงูเห่าหางกระดิ่ง ฉกเอานี่ยุ่งเลย <laughs> เดินกลับยากอยู่นะตรงกลางเนี่ย <laughs> ผมแบบโคตรระแวงพุ่มเลยจริง เนี่ย โดนแรดต่อยไปเนี่ยพุ่มเนี่ย อ้อมแล้วกันทุกคนนั่นไงมันอยู่จริงๆด้วยเห็นปะ เฮ้ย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  ถ้าเกิดผมเดินลัดนะก็น่าจะโดนแต่เล่นว่ะทุกคนช็อตนี้ต้องเล่นว่ะ หิวกันเหรอหิวกันเหรอพวกเองอะหิวกันเหรอผมสู้ได้นะทำไมอะโดดหลบไปดีแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อเวเลสเพื่อนรัก ไอ้พวก ป้อมนี้ไม่น่าจะได้ว่ะทุกคน เวเลสนี่ skill น่าจะมาแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนเล่นว่ะทุกคนยังไง เล่าลงผมว่ะ อุ้ยกระโดดไม่โดนด้วยไปละเจอกัน bye bye รอเคลียร์ wave กลางนะครับผมเพราะว่า wave กำลังจะชนแล้วนะเราดูจาก minimap ฝั่งเรานะครับเห็นปะมี creep มาก็แสดงว่า wave ก็จะชนแล้วนะครับ wave คือ wave เราเดินเท่าไหน wave ฝั่งตรงข้ามก็จะเดินเท่านั้นนะครับในกรณีที่ไม่มีคนขัดไอ้ลิกเตอร์นี่มันต้องการอะไรจากสังคมฮะ เนี่ยเติมเปิดติกวิ่งหนี ไม่รู้ว่าต้องการอะไรนักหนาขยันเล่นสุดๆแต่ ผมมาเก็บพยาบาลนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไป fight นี้เลยน่าเสียดายว่ะทุกคน แต่เพื่อนเราก็ได้มาสองตัวเลยนะ คุ้มอยู่นะครับผม เราน่าจะได้ป้อมกลางต่อนะครับแต่ป่าเราแบบไปเล่นว่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเรามีไฮยาเตะนะครับ รอดด้วยว่ะทุกคนป่าเราสวยดีเพื่อน ถือว่านายทำดีแต่นายก็แบบปางตายเหมือนกันนะ <laughs> ไฮยาเตะตีป้อมกลางหน่อยได้ไหมเพื่อนโอ้โหลิกเตอร์กันว่ะทุกคนผมไล่มันได้ไหมเนี่ย จะไปไหนอะกด ulti ไปเลยดิ จบจบ ตีไปเพื่อนจบจบไป เอาเยอะนัก ไอ้ป้อมนี่ห่วงอยู่นั่นแหละลิกเตอร์ <laughs> มันมานะทุกคนคือผมแค้นนะผมเดินไหนไม่ค่อยได้นะ เขาจะรอฉกผมเสมอเลยไอ้ลิกเตอร์เนี่ย ขอ blue เลยได้ไหมอ่ะ ได้ถ้าเกิดเขาให้ก็คือให้นะเพราะเขามี blue อ่ะ <laughs> เขาไม่ให้วะทุกคน ขนาดมี blue ใช้อยู่แท้ๆก็ยังไม่ให้นายนี่มันเป็นคนที่ใจร้ายใจดำสุดๆเลยนะ คีล่า จังหวะนี้ก็ เอาวะทุกคนตรงนี้ได้เล่นวะ ตรงนี้ได้เล่นวะ มา โอ้โหโอ้โหผมต้องยื้อไปสุดชีวิตยื้อไปสุดชีวิต โอ้โหได้เกาะวันเดอร์เสร็จปั๊บได้ คาถาดูดเลือดด้วยวะทุกคน เล่นได้เนี่ยเอ้ยอย่างนี้หมดปะ เฮ้ยต่อเพื่อน เฮ้ยหมดทีหมดทุกคน เอาวะ เดี๋ยวผม เก็บบูเลยแล้วกัน อุ้ยคีร่านายไปฉุนอะไรมา <laughs> ไปด่าเขาเฉยเลยเลยวะเนี่ย โคตร toxic เลย อยู่ๆก็ไปด่า <laughs> ผมเลยอย่างชอบเลยจริงๆ ไอ้คนแบบเนี้ย แบบอยู่ๆก็ไปด่าเขา พึ่งทีมจัดเลยป่า สภาพ <laughs> มันคงแค้นอ่ะทุกคนป่าฝั่งเรามันโดนเวทไง ต้นเกมอ่ะก็คงแค้นแหละ แต่นายก็เก็บอาการหน่อยเพื่อน ลำสุดครับผม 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 โอ้เจ็บ เจ็บกันนะ เจ็บกันนะ เจ็บกันนะน่ะ <laughs> โอเค ก็จบเกมนะครับผมก็จบภายในประมาณ 11-12 นาทีนะครับสำหรับ ลอเรียล solo rank นะครับผมก็เล่นประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผมว่าจะได้ MVP หรือเปล่านะครับ แต่แบบก็ เกือบจะได้ปะ <laughs> ไม่ได้ครับผมที่2นะ แต่ก็ได้เหรียญทองเมดนะครับผมมาปลอบใจก็ถือว่า ได้ยากกว่า MVP นะครับผมคิดว่าเหรียญนะ <laughs> โอเค ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ